เออ
นักโทษหมายเลขแปดสองแปด
อืม
นักโทษหมายเลขแปดสองแปดตื่น
ใครแม่งเรียกวะไม่ต้องอยากวัดดับ วัดแต่ฟักไม่ใช่ห้องกูนี่เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทำไมกูใส่ชุดส้มเดี๋ยวกูใส่ชุดดำไม่
ขอต้อนรับสู่คุกในเดียว
เดี๋ยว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 หมายความว่าไงคุกนายนายหมายความว่าไงทำไมฉันมาอยู่ที่นี่
นายถูกจับนะ
ถูกจับข้อหาอะไร
นายถูกจับข้อหาไม่ลงคลิป Roblox เป็นเวลาหลายวัน
เดี๋ยวอะไรนะ คือคือแค่นี้ฉันถูกจับ
ใช่
แล้วเอ่อ
เออนายอยู่ในคุกอะไรฉันไม่กินข้าว
เอาเฮ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาคุยเรื่องก่อน เอาจริงใช่ไหมนี่คือกูติดคุกข้อหาไม่ลงคลิป Roblox ได้นะ อะไรวะเนี่ย ก็นะครับขอกราบสวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่องสุนิเทพกับผมสนุกเองวันนี้ครับขอต้อนรับชมเข้าสู่ช่องสุนิเทพกับผมอ่ะ กูพูดสองรอบทำไมวะ ก็นะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Prison Life นะครับผมหรือว่าชีวิตในคุกนั่นเองสำหรับ map นี้นะครับผมเป็น map แนว roleplay ที่จะมีสองฝั่งนะก็คือฝั่งตำรวจอุ้ย <laughs> ตกใจหมดก็คือฝั่งตำรวจกับฝั่งโจรนะครับผมขอเปิดเสียงกันก่อน โอเค ก็นะสำหรับฝั่งโจรเนี่ยก็จะใส่ชุดสีส้มแบบนี้นี่คือฝั่งตำรวจ แล้วเดี๋ยวจะยิงเขาทำไมเนี่ยเพื่อนโอเคหรือเปล่า ลุกขึ้นมา ก็นะครับผมสำหรับฝั่งโจรเนี่ยมันไม่มีภารกิจให้ดูนะผมก็ไม่รู้ภารกิจของเกมมันคืออะไรนะ แต่ว่านะครับผมเราก็เล่นไปตามนี้นะก็ด้านบนนี้จะเป็นแทนภารกิจนะที่เป็นสีส้มๆแบบนี้ก็คือตอนนี้เป็นเวลาดินเนอร์เวลากินอาหารค่ำอืมกินได้ไป อืมอร่อยอร่อย yummy เหมือนเล่น roleplay นะครับพูดง่ายๆมันก็เหมือนกับ roleplay แหละ อืม <laughs> แล้วแล้วคือแล้วคือตำรวจแม่งไล่ยิงโจรแบบเมามันเลย อะไร พี เอช ที ที มันแปลว่าอะไรเพื่อน ฮะ งงงง หืม โอเคเราจะไปดูด้านนอกดีกว่า เราไปดูด้านนอกเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
<laughs> Yeah, boy.
วันนั้นแพรทุกเคสเอาคือเขาถามว่าเราจะหนีไหม ไม่เฮ้ยเอา เอาโดนอะไรเนี่ย เอาล่ะครับผมผมว่าชีวิตในคุกเราเริ่มสนุกแล้ว ไอ้นี่มันแอดมิน เดี๋ยว นี่ไง ไอ้นี่มันเป็นแอดมินโอ้แย่นะครับผม เฮ้ยมันมีแอดมินอยู่ในคุกเข้ามาทำอะไร What the ทำไมเราตาย เฮ้ยหยุดหยุดแล้วมึงหยุดหยุดหยุด ผมว่าแอดมินกวนตีนแล้วว่ะ โอเคตอนนี้ถึงเวลาล็อกดาวน์นะครับผมก็คือทุกคนจะต้องเข้าไปอยู่ในสถานที่ของเราเองถ้าตำรวจตัวนั้นไม่กวนตีนแล้วมันไล่ยิงแล้วนะทุกคนเข้าเข้าห้องขังอยู่ห้องนี้ใช่ไหมเออห้องนี้ มา เจอกันตอนเช้าครับผม โอเคท่านผู้ชมครับผมขออนุญาตที่จะย้ายเซิร์ฟนะเพราะว่าเซิร์ฟเมื่อกี้มีปัญหาตรงที่แอดมินมันมีแล้วมีแอดมินก็เกิดอะไรขึ้นใช่ครับผมกวนตีนแล้วก็การแกล้งซึ่งนี้ก็คือเป็นเวลาล็อกดาวน์เหมือนกับเซิร์ฟที่แล้วเลยนะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ่ะตรงนี้คือจะเป็นที่ตำรวจออกมานะนี่ไงเอออย่าเข้าอย่าเข้าเดี๋ยวผมโดนยิงไม่ได้หรอ โอเค ไม่ฉันไม่สนนะถึงมันจะล็อกดาวน์ฉันไม่สนนะกูจะวิ่งเดี๋ยวนี้มีปัญหาไหมฮะอะไรตำรวจจะต่อยผมป่ะแน่จริงอ่ะ เออ พอเรามีตามฉันมา ทำไม why why อู้ตำรวจมา โอ้ยชิบหายแล้ววิ่งดีกว่า อ่าหลบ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  หลบหลบหลบมันจะเกิดการยิงกันครับผม คือฝั่งโจรสามารถฆ่าตำรวจได้แล้วก็เอาพวกอาวุธพวกวงพวก ก็อย่างอย่างเช่นนี้ครับผมก็คือถ้าสมมุติว่าเออ เออโจรอ่ะฆ่าตำรวจใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่โจรสิเขาเรียกอะไรวะนักโทษอะครับคือตำรวจมันจะ drop ของอย่างเช่นที่ผมได้ตอนนี้คือเป็นคีย์การ์ดนะครับผม <laughs> ยืนดูยืนดูไป I'm sorry I'm no no sorry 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 อุ้ยโหยิงกัน เก็บคีย์การ์ดนะ ผมว่าเราได้ใช้คีย์การ์ดแน่แต่ผมจะไม่ไม่หนีเอาไปนะคือเราสามารถหนีได้นะครับผมสำหรับในโทรศัพท์แนะนำว่าควรหนีกับคีย์การ์ดนะเพราะว่าที่จริงมันมีวิธีหนีก็คือการเอ่อตีส้วมนะครับผมแต่ว่าคือเราคลานไม่ได้อะต้องคลานเฮ้ยอย่ายิงผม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 บริสุทธิ์ Don't shoot me Don't shoot me I have a key card เออถ้าเรามีคีย์การ์ดเราก็สามารถสำรวจได้ซึ่งจริงๆคือผมจะได้ไปฝั่งตำรวจด้วยนะอาจจะมารีวิวด้วยแต่คือปัญหาคือตำรวจมันเต็มไวมากไง เอาเพื่อนออกไป ออกไปออกไปใช่ไหมออก ออกไป นายจะหนีไม่ใช่เหรอ อืมออกไป อืม สำรวจแค่นี้ เพื่ออะไรวะเออเอา ไอ้เข้าแล้วออกไม่ได้แมวหน้า โอเคเหมือน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจมันเข้าทำไมโอเคโอเคใจเย็นครับผมใจเย็นครับผมผมผมจะเข้าไปในคุกครับผมใจเย็นๆ Don't shoot me Don't shoot me เอ่อแล้วกูจะเข้ายังไงผมจะทำเนียนแล้วผมไม่มีคีย์การ์ดนะเฮ้ยขอบคุณครับ เอ่อกูจะเข้าไปยังไงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวห้องขังตรูออกมา ออกมาเฮ้ยชิบหายเกือบแล้ว ตำรวจไม่เห็นใช่ไหม เออผมเปิดไม่ได้เลยนี่ เอาจะเข้าไป อย่าอย่าอย่า อย่ายิงผม โอเคครับผมตอนนี้เรามาถึงเอ่อ breakfast ก็คืออาหารเช้าไปกินอาหารเช้ากัน เย่ไปกินอาหารเช้ากัน เดี๋ยวเพื่อนมากินอาหารเช้า Time for take a breakfast อู้วันนี้ยังมีแพนเค้ก yeah ผมไม่เคยกินแต่กินกินไปเถอะ อืม อร่อย อืม delicious เขียนไงว่า delicious delicious อ่าเนี่ย delicious อืม อร่อยมาก อร่อย อร่อย เพื่อนมากินเลย มากินเลย นี่ อ๋อหมดหมดแล้วเหรอ อืม อุ๊บ <laughs> ผมจะพิมพ์ว่าผมเจอหนูนะ เอ่อ เอ่อ อันนี้ผม <laughs> ผม ผมเนียนเป็น roleplay นะ ผมเนียน roleplay ว่าผมเห็นหนูนะ เฮ้ย อะไรอะไรอย่ายิงผม อย่ายิง you don't don't shoot me อย่ายิงพีทขอร้อง อย่า no no don't kill <laughs> คือไอคนที่ไม่บอกว่าให้ฆ่าเขาไอคนที่ชื่อเวนเซนอ่ะอืมและและนี่ก็ยิงไม่ถูกด้วยนะ อ๋อ โอเค คนนี้คนดีครับ เขาเขาไม่ฆ่าแบบไม่นะ เฮ้ย ขออีกจานได้ไหม เออ อร่อย อร่อย มันอร่อยเนี่ยไอ้เรื่องนึง เฮ้ย เดี๋ยวผมสงสัยบางอย่าง ตรงนี้เป็นแพนเค้ก แต่พอเราถือ ไส้กรอกมาจากไหนวะ Don't no online dating no online dating ครับผมเกลียดกัน เออ dating เห็นไหมวะ no online dating <laughs> no no don't shot me เที่ยวเดี๋ยวโทร เอ็ม เอส ครบคืออะไรวะ ต่อไปเป็น yard time ก็คือเวลา เอ่อ ออกกำลังกาย เดี๋ยวนะ เฮ้ยคิดมันมันมันจะมีฝ่ายรับอีกฝ่ายหนึ่งนะท่านผู้ชมก็คือฝ่ายเขาเรียกอะไรวะ เขาเรียกอะไรนะท่านผู้ชมเขาเรียกว่าฝ่ายเอ่ออาชญากรเออใช่ไหมฮะ เฮ้ยผมลืมไปครับผมในตรงนี้มันจะมีอาวุธให้เราด้วยนะก็คือนี่เป็นมีดนะครับผมมีดโง่ๆเล่มหนึ่งผมจะเก็บไว้ป้องกันตัวนะ แล้วก็จะเป็นค้อนที่เราสามารถเอาไปทุบได้ yes ผมจะไม่ก่อจลาจลตอนนี้หรอก เดี๋ยวชื่อ imposter เพื่อน สนใจหนีเปล่ามาเร็วมาเร็วเดี๋ยวฉันมาหนี ไม่หนีหรอกมาเร็ว หนีไปนี่หนีไปนะ หนีไปหนีไปหนีไปเพื่อนหนีไปหนีทุกคนออกไปทุกคนออกไป ทุกคนออกไปเออคือผมผมแบบผมจะไม่ออกไปนะผมจะช่วยทุกคนที่อยู่ในนี้ครับผม ส่วนฝ่ายอาชญากรที่ผมขอบอกเลยได้ปืนแบบได้ปืนเลยนะพอออกไปปุ๊บมันจะมีปืนให้แต่ผมขออนุญาตไม่ไม่เล่นนะ เพื่อนคิดอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวคิดจริงๆเหรอว่าค้อนจะสู้ปืนได้บ้าไปเลย สวัสดีครับ อุ้ยเสียงอะไรยิงวะ เฮ้ยเดี๋ยวผมตำรวจคนนั้นคลั่งอะ เฮ้ยเพื่อนหยุดตำรวจไอ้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 หัวหล่อทีดิ มันคลั่งมาแล้วเพื่อน หยุดถ้ายิงฉันจะฟาดนายกับคอลงทัน อ่าชีวิตดีดีครับ เดี๋ยวได้ส่งวิ่งวิ่งไล่จับกันเหรอ นี่จะเอาอาหารมากินเลยโอ้ปวดหัวเอออย่ายิงเอออย่ายิงอย่ายิงอย่าหยุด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 อืมอืมดูไว้นี่ step จุกจุกปืนน่ะรู้จักป่ะนี่จุกปืน นี่ นี่เอา stamina หมดหลบมันจะมีหลอด stamina ด้านล่างครับหลอดสีฟ้าฟ้าปืนหลบเดี๋ยวจะจับมันจับเออมันจะจับก็มันจะจับมันจะจับอ่ะมันจะจับอ่ะเฮ้ยอาชญากรมา โอ้ผมว่าเราหลบข้างในเพื่อน เพื่อนเอาไม่นอด โอ เอ็ม จี criminal ผมพูดคำนี้ออก YouTube ได้ไหมอะ มันยิงมันยิงหมดเลยนะ คือ criminal อ่ะมัน มันมันไม่มีมันไม่มีเป้าหมายครับ อ้าว หลบหลบเพื่อนหลบเร็วหลบ หาที่หลบเร็วเข้าซ่อนเร็ว criminal มันมาแล้ว เฮ้ยเพื่อนออกมาทำไมเรียบร้อย <laughs> กลายเป็นศพจริงหายแล้ว เฮ้ยมันยิงมันยิงได้เหรอโอ้มันยิงทะลุกระจกมา โอ้ยมันโอ้ใครยิงตำรวจยิงตำรวจยิงจุกจุกจุกโอ้โดดโดด stamina หมด don't shoot me don't shoot โอเคโอเคเราเราต้องหาที่หลบครับเราต้องหาที่หลบ โอ้ my god เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยคนนี้ได้ปืนจำโจรได้ปืนแล้วเอาครับเรียบร้อย อะไรทำไมเขาถือปืนช็อตไฟฟ้าอย่างนั้นอ่ะ อย่าช็อตผมนะผมเดินวนอยู่ ผมกำลังเวียนเทียนอยู่ครับใกล้ลอยกระทงนะช่วงนี้อ้าวออกเกม <laughs> ทำยังไงดีใครได้ตอบดีว่าเราต้องทำไงงั้นกูคู่มึงเอาพร คนเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิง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 เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงกูไม่เอา หลบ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  หลบหลบเฮ้ย วาย ทำไมวะ ยิงกูทำไม หมาตอนนี้ครับนี่ครับตำรวจ นี่ตำรวจตำรวจประทะ criminal ยิงมา นี่เจ็บจูคิงยิงไม่โดนหรอกพืช ลุยเลยตำรวจลุยลุยไปกินข้าวเอา มาต่อไปเราเออไปกินข้าวตอนเที่ยงให้ให้ตำรวจเขายิงกันไปเราเราไม่สนว่าเราไปกินข้าวดีกว่าไปทุกคนไปไป Time for lunch บอกว่าไอ้สองคนนั้นมันหาทางหนีอ่ะถ้าโยมไปถึงมาไอ้สองคนนั้นอะพยายามหนีอยู่แน่เลย อู้วันนี้เรามีถั่วกับถั่วกับอะไรวะ โอเค ถั่วกับ อืมอร่อย อืม รสชาติเหมือนกับแซนด์วิชไส้หนูอร่อยดีว่ะ เออ โอเคครับผม เออผมว่าอาหารเป็นพิษแน่เลยผม เหมือน criminal จะหยุดบุกแล้วนะครับผมเพราะว่า criminal มันเข้าไม่ได้มันไม่มีคีย์การ์ดไง เออ โอ้ my god มันมี criminal อยู่นอกนะเอออย่ายิงตรู เป็นไรมึงเป็นไรถ้ากูมีอาวุธนะกู ตบให้หน้าหักเนี่ย เฮ้ยเพื่อนทำไมนายเศร้าอ่ะ Why you sad Why you sad ก็ เศร้าทำไมเพื่อนตอบฉันสิ นายเศร้าทำไมอ่ะ ติดคุกเหมือนกันใช่ไหมไม่ลงคลิป Roblox หลายวันนะก็ติดคุก เอาสรุป มึงหยุดดิมึงหยุดกูคุยอยู่ไอ้ไอ้ไอ้บ้านี่ ไม่ใช่เจติ้งอ๋อ มีทูฉันก็เหมือนกันฉันก็ไม่ได้ฉันไม่ได้ทุกอย่างเลย เฮ้ยหยุด เฮ้ยหยุด หยุดหยุดดิ อืมหยุดด้วยไปจัดการนี่ไปจัดการ ไม่ไหวละ มึงหยุดมึงหยุดมึงหยุดไอไอไอโมชิมึงหยุดเนี่ยมึงหยุดมึงหยุดมึงหยุดถ้ากูมีอาวุธนะ โอ้โดนเต็มเต็มเลยนั่นเนี่ยเออมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็จำไม่ได้โอเค ผมไม่ไหวละผมผมไปเอาปืนผมไปเอาผมไม่เอาผมไม่เอามีดแล้วนึงไม่ไหวละ โอ้ยอ้าย อ้าย ยุ่งไม่ได้ เนี่ยผมถึงผมถึงบอกว่าทำไมตำรวจมันแบบมันมันกุนตีเนี่ยคุณเข้าใจไหม โอ้แล้วมันไม่มีบทลงโทษลงบทลงโทษเออ กูเกลียดตำรวจ I hate cop กูเกลียดตำรวจเอามีดมา ผมจะไม่ตีเขานะผมจะ Stop please stop ขอร้อง ขอร้องกูไม่ได้ทำอะไรผู้หญิงขอร้องขอร้อง step จุก step จุกคนครับจุกคนอ่ะเจ็ดสิบสองไปเจ็ดสิบสองอุ๊บไม่เจ็ดสิบสองนี่จุกเด็กอะรู้จักจุกเด็กป่ะโอ้ยเฮ้ยโดนยิงได้ อ่า อืม เพื่อนมันต่อยแล้วกูกูฟันอะมันจะฟันลุยเลยเพื่อน ลุยกระทืบมันกระทืบมัน มึงกระทืบกูทำเพื่ออะไรมานี่มานี่เลยไอโมชิไอโมชิมานี่มานี่เอาไม่หนีเฮ้ย เดี๋ยวมันมันมันไปขึ้นอะไรทำไม เฮ้ยนั่น criminal นี่หว่า เฮ้ยครับผม criminal ประธานตำรวจอยู่บนนั้นอะ freedom อิสระ ไม่ไม่มี เฮ้ยปืนปืน ปืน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  ผมผมจะฆ่าไอโมชิผมจะฆ่าให้เนี่ย เอา ผมจะฆ่าให้ไอ้ไอ้เนี่ยแค่เนี้ยแค่เนี้ยเออคีย์การ์ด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  yes เพื่อนดูนี่ฉันได้คีย์การ์ดแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็วตามฉันมาไปสู่อิสระอู้อู้อู้ตำรวจมันยิงไอ้โมชิไอ้โมชิมันกลับมาเอ้ยจุกเด็กอะครับจุกเด็กอะรู้จักเปล่า เอ้ยยิงไม่ได้ปืนลูกกระสุนหมดยิงไม่ได้ลูกกระสุนหมด เดี๋ยวจุกคิงครับกระจุกอะกูไปแล้วกูบายแล้วกูไปแล้วบาย ไปผมหนีแล้วไม่ไหวแล้วกูไม่อยู่แล้วสวัสดีครับผมเอ้าถูกจับอ่ะ อืม อืมถูกจับอีกแล้วอ่ะ ทำไมถูกจับวะ ลาก่อนโลก ถ้าถูกจับคือของจะหายก็เป็นไงบ้างท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดูกันมากเลยนะครับผมถ้าถามแบบนี้สนุกไหมก็สนุกนะถ้าตำรวจมันมันไม่กวนอ่ะคือตำรวจไม่กวนตีเนี่ยมันจะสนุกมากเลยก็สำหรับวันนี้ see you again later เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย